อันนี้นะทุกคนนะ
ใส่ลงไปเยอะ เออ หุยหุยหุยมันมีฟองเว้ย
เฮ้ยอันนี้มีส่วนแน่ๆแล้วดิเอออันนี้อาจจะมีนั่นดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย เอายิงยิงยิง
อันนี้เอาเลย
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
สองสาม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาทำการแก้มือจากครั้งที่แล้วนะคะที่เราทดลอง ฟองฟูนะคะ
นี่ แตกแล้ว
ไหนอะ
จริงเหรอ
ไหนอะ
เรา
วันนี้เราจะมาแก้มืออีกครั้ง ครั้งนี้เราจะต้องทำให้ได้
เราจะต้องทำให้ได้
พ่อยิ้มนะคะได้เตรียมของแล้วก็มุ่งมั่นมากเลยไปดูกันเลยค่ะว่าพ่อยิ้มเตรียมอะไรไว้บ้างเฮ้ย
เตรียมของพร้อมแล้วเอาคอมเมนต์ของทุกคนอะมาในคลิปนี้เลย ใครทำอะไรบ้างนะ
ไหนยังไงไหนคอมเมนต์ว่าไง
โค้กซีโร่แช่เย็นนี่เป๊ปซี่
ใช่ บางคนบอกพี่ต้องใช้เป๊ปซี่
ซื้อมาสองอย่างเลยเนี่ย บางคนบอกพี่น้ำส้มสายชูพี่เอามาด้วย
ต้องใส่น้ำส้มสายชู
พี่สไลด์พี่
ต้องใส่น้ำสไลด์
นี่เอาไป พี่ เมนทอสน้อยไปพี่อ้าวเฮียน้อยไปเอาไป พี่เบกกิ้งโซดาพี่อ้าวมีด้วยมี เนี่ยวันเนี้ยมันต้องขึ้นวันนี้มันต้องขึ้นถ้ามันไม่เคยกูขึ้น แล้ววันนี้เราจะไม่ได้ทำบนพื้นเราจะฝังลงไปในกองทราย
ฝังดิน เหมือนของเขาเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
ตัวมาคุยอย่างนี้วันนี้นะคะเรารวบรวมนะคะ top comment จากคอมเมนต์นะคะจากที่เราลงคลิปไปเชื่อไหมว่ากระแสตอบรับดีมาก
ใช่ ดีกูจนกูงงเลย
แล้วทุกคนนะคะให้ความรู้เราเยอะมากๆเลยนะคะว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยทำไมพี่ยิ้มไม่ทำนี้ล่ะ
ฮ่า
ทำไมไม่ใส่ไอ้นู่นล่ะทำไมต้องไอ้นี้ไอ้นั่นน้อยไปไอ้นี่เยอะไปไอ้นั่นเราก็เลย
ใช่ ทุกคนมีบทบาทในช่องนี้แน่นอน <laughs> แล้วถ้าแม่งไม่ขึ้นนะ
ทำไม
พวกมึงไปลบคอมเมนต์ด่วนเลย
เราจะทำตามคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาที่ทำได้เราจะลองทำตามดูแล้วมาดูกันว่าจะได้อย่างที่คอมเมนต์เปล่า
ใช่วันนี้จะได้ไหม
ถ้าไม่ได้
ไม่ทำแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้อะ
ถ้าสมมติว่าทำไม่ได้อย่างที่คอมเมนต์
ก็ต้องทำให้ได้แล้วพวกมึงก็ไม่ต้องบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะนี่กูทำตามมึงแล้วนะ
ไม่เป็นไรทุกคนมีส่วนร่วมเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือเปล่า
โอเค ใช่
วันนี้พ่อฉันต้องได้
กินกุ้ง
ผัวฉันต้องได้กินกุ้ง
ไม่ใช่ พ่อฉันต้องได้ดู
หนังโป๊ะ
ไม่ใช่ พ่อฉันต้องได้ดู
ฟองฟูฟองฟู
พ่อฉันต้องได้ดู
ฟองฟู
พ่อฉันต้องได้ดู
ฟองฟู
พ่อฉันต้องได้ดูพ่อฉันต้องได้ดู
ฟองฟู อะไรอ่ะ จับคู่ก่อนเอาอะไรคู่กับอะไรอะไรใส่กับอะไรบ้างเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
ตอนนี้ที่เราซื้อมาโค้กเป๊ปซี่เราเป็นแบบ
โค้ก
zero หมดเลยนะและแช่เย็น นี่ดูไอ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่เย็นอีกนี่คือเย็นนะ
เย็นเจี๊ยบ
เย็นอ่ะ
ชุดที่หนึ่งของพี่ยิ้มนะโค้กซีโร่เมนทอสและสไลด์
นี่
ชุดที่สองเป๊ปซี่ซีโร่ เมนทอสและสไลด์แบบเยอะมาก
นี่
<laughs> แบบที่สามมีเหี้ยอะไรใส่ให้หมด <laughs>
ใส่ให้หมด สุดๆไปเลยเสียเวลา
นี่โบ๊ะไป
ดูมาถึงตอนนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างจะฟูหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะมาลุ้นกันเลยและวันนี้นะคะเดี๋ยวพ่อกลับมานะคะพ่อจะต้องได้ดูแน่ๆนะคะกับการฟู่ในครั้งนี้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะไป มาเราต้องทำไงโอ้ไว้ข้างบนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ฝังลงไปนะคะทุกคนใช้มือสองหน้านะคะโอ้ ไหน เหมือนเลย เรียกพ่อมาแล้วเรียกพ่อมา
กูจะโดนด่าไหมเนี่ย
คุยทำเหี้ยอะไรอ่ะคุยทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่ มาถึงก็โดนเลยกู
ฮะขึ้นมาคุยทำไม
ฟองฟู่พ่อฟอง
วันนี้ฟองฟู่มันกลับมาอีกครั้งพ่อ ยังไงวันนี้พ่อต้องได้ดูแน่นอน
มึงยังหน้าด้านจะโชว์กูอีกเหรอ
ชัวร์ชัวร์วันนี้
ครั้งนี้ได้แน่พ่อ
ขึ้นยังไงเยี่ยวโยชิ
ครั้งนี้เนี่ยพวกหนูไปรวบรวมทุกคอมเมนต์มาเลยนะเขาแนะนำมาพ่อว่าต้องทำแบบนี้ชัวร์ได้แน่
ใช่ ใช่
พ่อคอยดูเลย
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ยังไงมันก็ไม่ได้มันก็ขึ้นเต็มที่มันก็ขึ้นมาเงี้ยมันจะขึ้นเป็นสายอย่างเขาไม่ได้หรอก
อ่ะ ตัวพ่อบอกไม่ได้เลิกทำ
นี่
ได้
ได้ยังไงก็ได้วันนี้เอาความมั่นใจมาประมาณ 48,000 ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อลองรอดูสิ
อันดับแรกนะคะจากที่ FC บอกมานะคะก็คือโค้กเมนทอนต้องใช้โค้กซีโร่แบบเย็น
แล้วก็เมนทอนเอาไปสัก
มาลองดู 4
4 อันเลยเหรอ
เพราะฉันต้องได้ดู
ฟองฟู
เพราะฉันต้องได้ดู
ฟองฟู
เนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นนะวันนี้กูขึ้นแน่ มึงได้เห็นกูขึ้นแน่ เสียงานเสียการมานั่งมองมึงขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
พ่อจับตา
แค่นี้พอเดี๋ยวมันขึ้นสูงเดี๋ยวมันขึ้นสูง
นี่พ่อต้องจับ
มึงใส่ไปเถอะกูจะดูซิมันจะถึงยอดไม้ไหมถือว่าอยู่ไม่ถึงไม่พ้นปาก
เฮ้ยพ่อไปดูถูกเนี้ย
ถ้ามันไม่ขึ้นแล้วกูขึ้นแน่มึงวันเนี้ย
ปุ้งแน่นอน
นับด้วยนะนับด้วยนะตัว
กูก็จ้องอยู่เนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อย่าท้อแท้เว้ย
โอ้โคตรสูงเลยเย็บ แม่งไปไหนวะน่ะ
ตัวหรือว่ามันต้องเป็นเป๊ปซี่วะ
ไม่เกี่ยวอะไร
อีกสูตรหนึ่ง
เขาบอกว่าต้องเป็นเป๊ปซี่
รอดูอีกสูตรหนึ่งเธอ
และ น้ำยาล้างจานน้อยไปมันเลยไม่เป็นฟอง
ถูกต้อง
นี่บางคนบอกว่าใช้ไอ้นี่น้อยเมนทอสน้อย ดู เปลือก
สี่ซอง
พ่ออดใจไว้หน่อยเดี๋ยวถ้ามันฟูนะพ่อเยเลยนะ
เรียบร้อย อันนี้
เป็นเป๊ปซี่ซีโร่แบบเย็นเจี๊ยบ
เป๊ปซี่
ใส่ลงไป
เย็นสุดๆ
พ่อ เฮ้ยครั้งนี้มันแรงมันฟุบฟุบเลยว่ะ มายอดไม้ก็ยอด ไม้ก็ยอด ไม้ก็ยอด
ฟุบเลย
ฟุบ
ฟุบเลย
เลยฟุบเลย
ฟุบเลย
ฟูไหม ข้ามไปอันที่3เลย ไม่เห็นจะฟูจะเฟ้อเลยว่ะ
เหี้ย
ดูดิโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไปข้ามอันที่3เลยดีกว่า โอ้โห พุ่งพุ่งพุ่งจริง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไอ้ทดสอบให้มันเสียเวลา
พ่อทำไมพ่อดูถูกแบบนี้อ่ะ
โอ้ยทำดิ
อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะพ่อคอยจับตาดูให้ดี
กูจะด่าพวกมึงให้หมดเลย ว่ากูรู้เยอะ
อันนี้คือเขาคอมเมนต์มาพ่อคือให้ทำแบบนี้
โดนเขาหลอกซะแล้วยิ้มไหม
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงการทดลองครั้งที่3แล้วนะคะถ้าครั้งนี้มีอะไรใส่ให้หมดเลยในครั้งนี้ใส่ทุกอย่างพ่อน้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดาน้ำยาล้างจานว่าจะเป็นยังไงถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้มาลุ้นกันนะคะทุกคนครั้งที่3
ว่ามันจะเป็นยังไง
ทำไมพ่อแบบคือเหมือนรู้อยู่แล้วอะ
ฉันรู้อยู่ฉันเห็นอยู่
คือหลักการมันแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะไปขึ้นอย่างนั้น
คุณคิดยังไงคะ
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
จะร้องไห้เลยเหรอ
กูใส่ทุกอย่างเลยนะใส่หมดเลยนะ โอเคแค่นี้ก็ได้เชื่อพ่อส้มสายชู อันนี้นะทุกคนนะ
ใส่ลงไปเยอะเออหุยหุยหุยมันมีฟองเว้ย
เฮ้ยอันนี้มีส่วนนั่นนะแล้วเลยเอออันนี้อาจจะมีนั่นดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เอายิงยิงยิง
อันนี้เอาเลย
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
สองสามสองสามโอ้โห
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ไม่แตกยังไม่แตก
จริงป่ะ
เออ
เอา
เอาแล้วเข้ามาประจำที่จำที่ได้ไหม
โอ้โห
อุ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ ขึ้นไปไหน
ฮะ เขากลัว
กูบอกแล้ว
อะไรวะ
มันก็เปล่า
เฮ้ย
มันก็เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเลย
วิ่งหนีก่อน
มันแค่แฟบขึ้นมาอย่างเงี้ย
เหรอ
เออ มันแค่แฟบขึ้นมา
ยิ้มไหม
เอาไงดีอะ
ใครวะใครคอมเมนต์วะ
พ่อรู้สึกยังไงคะในวันนี้
เสียเวลากับมันอีกนั่นแหละมันน่าถีบไหมเสียเวลาเนี่ยมายืนให้ยุงกัดไม่ได้เรื่องใดราวเลย
เป็นไงล่ะ
มาทดสอบต้นตีนอะไรมึงไอ้เยี่ยมยุงกัดกูไม่คุ้มเลยแม่ง
ยุงโคตรเยอะ
กูบอกแล้วไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
FC ก็บอกมาว่ามันได้ไอ้สูตรพวกเนี้ย
โอ
มันไปทำที่ไหนกั้นมาวะ
แค่ฟังก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วยังจะไปทดสอบให้มันเปลืองดูดิไอ้เปลืองไม่เท่าไหร่ยุงกัดกูเนี่ยแม่งเก็บให้มันเรียบร้อยนะแล้วมึงโกยทรายขึ้นไหมกูด้วยนะ ไอ้สันดอนแม่ง
ไปยังไม่เก็บอีกเหรอ ยังจะอยู่อีกเหรอ
กูอยากจะเห็นหน้าไอ้คนที่บอกสูตรกูนะ ฮะไอ้เฮียรู้เยอะกันจริงๆ
แต่ว่าที่จริงแล้วอะคอมเมนต์มันมีเยอะกว่านี้นะ
คอมเมนต์กูต้องซื้อของทั้งโรงงานแล้วแหละ
<laughs> มันจะมีแบบว่าพวกสารอะไรนะไฮโดรเจนออกไซด์
โอ้ยไปหาที่ไหนวะ
อะไรวะมันเป็นสารแบบวิทยาศาสตร์อะ
เรา จะไปหาที่ไหนอะ
เอาง่ายๆแล้วมีคนแนะนำช่องมาด้วยช่องพี่บี
อ๋อเออเฮียไปเปิดพี่บี้ดูดิไป
เขาเคยทำมาแล้ว
เออ
เขาใส่สารนู่นสารนี้นั่นแหละเอาง่ายๆคือเราไม่ทำแล้วแล้วกันไปดูช่องพี่บี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราไปดูด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยแต่เราไม่ทำแล้ว
โอเค
ขี้เกียจโดนพ่อด่าแล้วเหนื่อย
EP นี้ ไม่สำเร็จอีกแล้วแหมแล้วพวกมึงนี่ก็รู้เยอะกันจริงๆ
งวดหน้ามึงไม่ต้องมาเรียกกูดูแล้วนะ
อ้าว
สันดอน
พ่อไม่ดูแล้วอะตัวแล้วเราจะทำยังไงอะเราจะทำให้ใครดูอะ
<laughs> ไปดีกว่า พอแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนยุงเยอะแล้วแม่งไม่ได้เรื่องเลยไม่เห็นจะพุ่งสักอันนึงเบกกิ้งโซดาอะไรมึงทำขนมอยู่เปล่าไปแล้ว
ไป โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โบโยชิ Channel นะคะมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีคลิปทดลองอะไรสนุกๆนะคะมาให้ดูกันอีกจะทำได้ไหมจะสำเร็จหรือเปล่านะคะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะกับน้ำพริกสองแสบแม่โบนะคะถ้าใครอยากจะหาลองซื้อมากินนะคะเข้าไปเลยนะคะที่เพจใน Facebook นะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบ by แม่โบนะคะเดี๋ยวแม่โบจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะเข้าไปอุดหนุนแม่โบได้นะคะ